สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ เปิดไฟ เปิดไฟใส่ก่อนจะเข้ามุ้งนอนคิดถึงไหมนะ นั่งเขียนจดหมายจะรีบทิ้งไปโรงงาน ทำกระดาษเช็ดชู <laughs> สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการดูดวงชะตารายวัน หรรษามหาสนุก นะครับ ประจำในวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ขึ้นสองค่ำเดือนสามปีชวด นะ ฟังให้ดีนะ ตามปฏิทินโหร นะครับ เออ ตามปฏิทินโหร เข้าใจพร้อมกันในดวงชะตา นะ วันนี้เนี่ยก็สามารถ ทำการมงคลได้นะครับ จะออกรถนะ ขึ้นบ้านใหม่นะ เปิดร้านนะ สมหวังในทุกประการนะนะนะชาลีติ นะครับ เออ ในดวงชะตาสำหรับมาพูดถึงในเรื่องของ ความฝันกันเลยนะ ความฝันในวันนี้ นะครับ ในแรมของสองค่ำ หมายถึงความฝันจะเป็นจริงในวันข้างหน้านะครับ นะ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด อุ้ย รถไฟ <laughs> ลอตเตอรี่ออกพอดีเอ้ยคุณได้โชคนี่ ใช่ไหมถ้าคุณฝันอะไรในวันนี้นะเรื่องเงินเรื่องทองโชคลาภความสำเร็จคุณได้แน่ๆเลย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากจะฝันก่อนนอนเลยนะครับคุณต้องตีลังกาก่อนสักสองสามรอบ <laughs> ฝันแน่ๆไม่ต้องห่วงกันเลือดตกหัวนะ เออในดวงชะตานะครับ แล้วก็ มาพูดถึง ในเรื่องของการใส่เสื้อผ้านะประจำในวันเสาร์กันก่อนเลย นะครับ วันเสาร์ เอ้ย วันศุกร์สิเออ วันศุกร์จะมีทรัพย์มากนะ วันศุกร์มีทรัพย์มากสระหัวใหม่วันศุกร์อยู่สุขเย็นใจครับ ตัดผมใหม่ในวันศุกร์จะมีลาภ ตัดเล็บวันศุกร์มีโภคทรัพย์นะครับ ทาน้ำมันในวันศุกร์จะเสียทรัพย์นะในดวงชะตานะครับ โอเคมาถึงเสียงเซียมซีประจำวันกันก่อนเลยนะ แหม มันก็ไม่มีอะไรที่จะมาเป็นเอฟเฟกต์เสียงให้มันเหมือนนะนะเดี๋ยวนะรอกระปุกยา ตั้งไฉ เป็น อันนี้นะ ได้ใบที่สิบเอ็ด มาโชคชะตาของท่านในช่วงนี้ <laughs> นึกแล้วจะขำ ขำตัวเอง นึกน่าอายเหลือเกิน นะโชคชะตาของท่านในช่วงนี้ถือว่าอาจจะมีสิ่งที่ดี นะครับโชคลาภยศเกียรติสรรเสริญนู่นนี่นั่น เออถือว่ามีความสุขเพราะฉะนั้นคุณจะต้องระมัดระวัง ตัวนะในการวางตัวอย่าเอาแต่ใจตัวเองมากจนเกินไป นะครับความหยิ่งยโสจองหองนะจองหองในการเติมเข้าไป นะให้มัน ตอกให้แบบย้ำเข้าไปซับเติมให้มันมากยิ่งขึ้นนะก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับ ในเรื่องของความคาดหวังของคุณในช่วงนี้ก็จะสำเร็จลุล่วงราบรื่นโดยดีท่านจะต้องจัดการทุกอย่างเนี่ยให้เป็นระบบ นะ แล้วก็ ในเรื่องของความรักของคุณนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงที่สดใสซาบซ่า นะต้องรู้จักถนอมน้ำใจกัน นะครับก็จะพบกับความสุขในที่สุดส่วนในเรื่องของธุรกิจการค้าการขายของท่านในช่วงนี้นะก็จะมีงานเข้ามาทำตลอดก็จะได้รับผลประโยชน์ที่ดี นะครับแต่คุณก็ไม่ควรที่จะละโมบโลภมากจนเกินไปนะ ในเรื่องของการงานนะครับถ้ากำลังหางานทำสมัครงานทำอยู่เนี่ยท่านจะได้โชคดี นะมีโชคเข้ามาทำงานก็สมหวังนะครับได้งานทำ ส่วนในเรื่องของการเรียนการศึกษาวันนี้ก็ถือว่า ได้คะแนนดีเยี่ยม เยี่ยมมากเลย นะมาเอาเงินไปยี่สิบบาทซื้อขนม <laughs> <coughs> โอเคนะ มาถึงช่วงปรากฏการณ์นะครับผ่าดาว today ประจำวันกันเลยนะ ในดวงชะตานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเลขนําโชคอาจารย์ทำไปแล้วนะ คุณก็ไปดูได้เลยนะครับ ดวงวันนี้สำหรับคนที่ต้องระวังมากที่สุดก็คือคนที่เกิดในวันพุธกลางคืน ชาวราศีกุม นะครับ เพราะเป็น กาลีสัญจรประจำวันในดวงชะตา หมายถึงความคลั่งไคล้หรือศรัทธาอะไรก็แล้วแต่ถ้าหาที่มาที่ไปไม่ได้ นะเอ่ออาจจะมีปัญหาและอุปสรรคต้องระวังนิดหนึ่ง นะครับ หรือปัญหาเก่าๆให้ระวังในเรื่องของโรคร้ายด้วยนะครับโรคร้ายโรคภัยไข้เจ็บ นะซึ่งหาสาเหตุไม่พบ อันนี้ถือว่าอันตรายต้องระวังนิดหนึ่งในเรื่องของสุขภาพ นะครับ แต่ส่วนคนที่ดีที่สุดประจำวันนี้ก็คือคนที่เกิดในวันอังคาร นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาหมอดูเขาดูเนี่ยเขาจะดูสีกับกาลีสองอย่างเท่านั้น อะไรที่ดีสุด อะไรที่ร้ายสุด นอกนั้นก็ถือว่าดีธรรมดานะครับในดวงชะตา คนเกิดวันอังคารเนี่ยถือว่าใครดาวอังคารเกี่ยวข้องกับความขยันขันแข็ง ลุยหนักเอาเบาสู้นะครับทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะความมุ่งมั่นตั้งใจหรือศรัทธาในสิ่งไหนก็แล้วแต่ ก็จะส่งผลให้คุณได้รับผลตอบแทนหรือรายได้นะคุณขยันน่ะ วันนี้ถ้าคุณขยันเต็มที่ สุดๆนะได้แน่นอนโชคลาภและความสำเร็จนะครับในดวงชะตาของคุณ วันนี้เนี่ยนะโดยรวมก็ต้องระวังในเรื่องของความขัดแย้งความมีทิฏฐิ นะครับมีทิฏฐิ นะถือทิฏฐิรักศักดิ์ศรี นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยศักดิ์ศรีหรือสังสังกะสีต่างๆเนี่ยมันกินไม่ได้ นะเออเพราะฉะนั้นก็อย่าถือทิฏฐิอะไรให้มันมากมายจนเกินไปนัก นะเพราะว่ามันกินไม่ได้ส่วนในเรื่องของการเงินการทองของคุณเนี่ยนะก็พอที่จะมีรายได้เข้ามา แต่คุณก็ยังไม่ค่อยที่จะสบายใจมากนักในเรื่องของเงินทอง นะครับจะมีเรื่องทุกข์ใจในเรื่องของเพื่อน นะครับมีความทุกข์ใจมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่ง นะอาจจะเป็นในเรื่องของหนี้สินความเดือดร้อนอุปสรรคต่างๆนะในเรื่องของครอบครัวคุณก็อาจจะมีเรื่องอึดอัดทุกข์ใจด้วยเช่นกันเกี่ยวข้องกับญาติพี่น้อง นะครับสุขภาพร่างกายให้ระวังบุตรบริวารอาจเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย นะครับในเรื่องของการรอคอยก็เป็นอุปสรรควันนี้สิ่งที่คุณนัดหมายไว้เนี่ย อาจจะไม่เป็นไปตามนัดมีเกณฑ์การเลื่อน นะครับความรักของคุณก็อาจจะไม่ค่อยได้ดังใจในวันนี้ นะครับ แล้วก็ส่วนในเรื่องของความสำเร็จนะหมายถึงความรู้ความสามารถหรืออาชีพการงานใดก็แล้วแต่ นะซึ่งเป็นอาชีพเฉพาะทางเชี่ยวชาญเฉพาะทาง จะเป็นผลดีในดวงชะตาของคุณ นะครับนำพามาซึ่งเงินทองทรัพย์สินการงานก็จะมีลาภลอยเข้ามาทำให้คุณประสบผลความสำเร็จสมหวังที่ดีในดวงชะตาให้ระวังในเรื่องของความไว้ใจถ้าคุณไว้ใจใครมากจนเกินไปนะครับอาจจะเกิดผลเสียหาย ตามมาได้ด้วยเช่นกันในดวงชะตา นะครับวันนี้ก็จะมีพระจันทร์เพ็ญในดวงเดี๋ยวพระจันทร์เพ็ญก็ถือว่าให้คุณดีในดวงชะตา นะครับเพ็ญช่วงตีหนึ่งห้าสิบเจ็ดนาที นะ <coughs> พระจันทร์เพ็ญก็คือหมายถึงดาวพระจันทร์ก็อยู่ตรงข้าม กับดาวพระอาทิตย์ นะครับในดวงชะตาก็ถือว่าให้คุณอยู่ที่ราศีกรกฎ จันทร์ก็เป็นเกษตรได้เจ้าเมืองสบายเลยได้เจ้าเมืองดีมากเลยนะ แล้ววันนี้ดาวพระจันทร์ก็ติดพิษสุนัข จันทร์ติดพิษสุนัขเนี่ยช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับบ่ายสองโมงห้าสิบ ไปจนถึงกี่โมงแหละเพราะฉะนั้นมีคำตอบให้คุณถึงนู่นสองทุ่มห้าสิบนาทีโดยประมาณ นะครับในดวงชะตาแล้ววันนี้ดาวเกตก็ยังติดพิษสุนัขอยู่ ด้วยเช่นกันนะให้ระวังในเรื่องของภัยทางบกต่างๆทั้งหมดเลยนะครับ โอเคนะเพราะฉะนั้นถ้าใครยังไม่เคยที่จะมาดูดวงชะตาอาจารย์ นะโดยละเอียดคุณติดต่อมาดูดวงชะตาได้ นะครับแต่ติดต่อมาเลยนะขอให้คุณมีวันเดือนปีเกิดเวลาเกิด ที่ตรงเถอะ ทายได้หมด นะครับทั้งนิสัยและสันดานของคุณ นะทายอย่างเจาะลึกนะครับว่าคุณมีนิสัยเป็นอย่างไร นะเออในดวงชะตานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหาเวลาสักครั้งหนึ่ง มาดูสักครั้งหนึ่งเพียงเท่านั้นเองก็จะดูให้ ยาวไปเลย นะครับ โอเค มีดูชะตาหรือถ้าใครสนใจบูชาเสริมดวงชะตาก็ติดต่อมาหาอาจารย์ได้ นะครับ ดวงวันนี้มาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศี เมษกันเลยนะ นะคงไม่ได้ลืมอะไรสีบอกอย่างเนี้ย สีดำ นะสีดำไม่ดีนะครับ สีที่ดีก็จะมีสีฟ้าชมพูเหลืองและเขียว นะครับสีที่ดีสุดประจำวันก็คือสีชมพูนะครับแล้วก็สีรองลงมาคือสีส้ม สีหมากสุกได้นะ ทิศที่ดีก็จะมีตะวันออกเฉียงใต้ แล้วก็ทิศตะวันตกนะเป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้ นะครับ โอเค <coughs> ชาวราศีเมษวันนี้ดวงคุณในเรื่องของงานเป็นอย่างไร ดาวเสาร์เป็นเกษตรมีความมั่นคงดีในดวงชะตาถ้าคุณได้งานอะไรในช่วงจังหวะนี้งานที่คุณทำก็จะยาวนาน นะครับจะเปลี่ยนแปลงงานเนี่ย ยากนะยากที่จะเปลี่ยน ชาวราศี เมษเนี่ยนะครับคือไม่ค่อยที่จะชอบในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานสักเท่าไหร่ เวลาทำงานอะไรแล้วเนี่ยนะก็เหมือนกับดาวเสาร์อยู่นานๆที่นึกจะเปลี่ยนห้า ห้าปีสิบปีกว่าจะเปลี่ยนในเรื่องของงานสักทีนึง ประมาณนี้ วันนี้คุณจะต้องขยันในเรื่องของการทำงาน นะครับถึงจะประสบผลความสำเร็จในเรื่องของการเงินก็ถือว่าได้เงิน นะครับวันนี้ดาวประจำตัวของคุณเนี่ยถือว่าเป็นสีทนได้ ถือว่าวันนี้ชาว คนเกิดเมษเนี่ยนะต้องขยันให้สุดๆมีโชคลาภแน่นอนในวันนี้นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี พฤษภ ชาวราศีพฤษภดวงคุณในเรื่องของงานวันนี้ไม่ดี มีปัญหาเรื่องงาน นะต้องระวังนิดหนึ่งงานอะไรก็แล้วแต่นะครับเออนะ หรืออาจจะมีปัญหากับชาวต่างชาติ นะครับอาจจะเป็นนิโกก็ได้นะตามดาวราหูยิ้มเห็นแต่ฟันยิ่ง <laughs> เห็นแต่ฟัน นะครับในเรื่องของการเงินการทองเนี่ยนะ ดาว การเงินก็ไปอยู่ในภพสุภะถือว่าจะประสบผลความสำเร็จดาวการเงินมั่นคงดี นะครับเอองานเสียหายไม่เป็นไรมีเงินจ่ายรวยสักอย่างเป็นไรไปใช่ไหมส่วนในเรื่องของ อ่าความรักนะครับไม่ค่อยดีนะ นะระวังการหย่าร้างกันนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุน ชาวราศีเมถุนเนี่ยดาวพระศุกร์ก็ยังเล็งลัคนาคุณอยู่ ศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์ร้อนอกร้อนใจร้อนรุ่ม นะครับถ้าคนโสดเนี่ยนะรู้สึกว่าคุณก็จะหงุดหงิดงุนง่าน คนนี้หน้าตาดีสวยเย้ายวนเหลือเกิน นะแต่คุณอย่าลืมพฤหัสเป็นมรณะ นะถ้าคุณพลาดอะไรไปสักอย่างนะปุ๊บเดี๋ยวก็เลิกนะนับเวลาถอยหลังเลิกได้เลยในดวงชะตาของคุณ นะครับส่วนในเรื่องของการเงินวันนี้ก็ถือว่าเป็นเกษตรดีในดวงชะตาทำอะไรก็จะสมหวังนะการเงินวันนี้ก็ถือว่าทำธุรกรรมก็ผ่าน ประสบผลความสำเร็จสมหวังนะครับในเรื่องของงานก็ให้อดทนนะ นะครับรอนิดนึง ต่อมาชาวลัคนาราศี กรกฎชาวราศีกรกฎเนี่ย ดวงคุณวันนี้ ก็ถือว่ามีความมั่นคงที่ดีจะมีอำนาจวาสนาที่ดีทำอะไรก็จะประสบผลความสำเร็จ ให้ระวังการถูกโกงนะในเรื่องของผลประโยชน์ และรายได้ต่างๆแต่ในเรื่องของการงานถือว่าโดดเด่นมาก งานดีสมัครงานได้งานประสบผลความสำเร็จ นะครับแต่ก็ต้องเตือนชาวราศีกรกฎนะนะในเรื่องของงานคุณ เนื่องด้วยอิทธิพลของดาวมฤตยูอยู่ในภพกัมมะ ดาวดวงนี้เป็นดาวเทพเจ้าแห่งความยิ่งใหญ่เปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลัน หมายถึงคุณคาดหวังในเรื่องของงานมักผิดหวังเสมอ นะครับแต่ถ้าคุณไม่หวังเรื่องงานเนี่ยมันดีในดวงชะตาของคุณ นะครับอาจารย์เห็นดวงมาหลายคนแล้วนะ มฤตยูอยู่ภพกัมมะ อายุยังน้อยๆได้ขึ้นเป็นผอ.นะโอ้โหมันใหญ่มากเลย แต่เพื่อมแต่เพื่อถ้าเมื่อดวงตกแหมตกติดดินเลยเป็นข้าราชการ นะครับคิดดูสิไม่ได้รับเงินเดือนมาตั้งกี่ กี่เดือนล่ะ นะแทบจะไม่มีจะกิน เออเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าประมาทในดวงชะตา นะครับดวงโหราศาสตร์เนี่ยไม่โกหกคนนะมีแต่คนนะที่จะโกหก นะเพราะฉะนั้นคุณหาเวลามาดูดวงสักสักครั้งหนึ่ง ก็จะพูดให้ทั้งหมดเลยในดวงชะตาของคุณ นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี สิงห์ชาวราศีสิงห์อาทิตย์เป็นอาริมักมีอุปสรรคปัญหาโน่นนี่นั่นวันนี้คุณระวังเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย นะครับก็ให้ระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกายของคุณ ด้วยเช่นกันนะครับเกี่ยวข้องกับ ระบบเลือดต่างๆนะเออ ตะคริวอัมพฤกษ์อัมพาตอะไรเงี้ยเป็นไหม ถ้าไม่เป็นก็ดีนะ <laughs> ในเรื่องของ การเงินพุธก็ยังเป็นอาริอยู่เก็บเงินไม่อยู่นี่คุณจ่ายแหลกเลยนะจ่ายกระเป๋าแทบฉีกเลยในดวงชะตาของคุณ นะครับส่วนในเรื่องของงานวันนี้ก็ถือว่าโอเคดีงานเป็นปกตินะ ต่อมาชาวลัคนาราศี กันชาวราศีกันวันนี้ถือว่าการงานคุณมั่นคงมากดีประสบผลความสำเร็จสมหวัง นะครับในดวงชะตาส่วนในเรื่องของการเงินดาวศุกร์ก็อยู่ภพพันธุการเงินก็ถือว่าได้เงิน นะโชคลาภก็มีเข้ามาวันนี้ชาวราศีกันจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม นะครับจะมีอำนาจวาสนาที่ดีทำอะไรก็จะประสบผลความสำเร็จสมหวังนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี ตุล ชาวราศีตุลเนี่ยดวงคุณเนี่ยมักหงุดหงิด นะครับมีความหงุดหงิดในเรื่องของความรักหงุดหงิดในเรื่องของคู่มิตรคู่สัญญาอะไรก็แล้วแต่ นะอาจจะไม่ค่อยจะได้ดั่งใจแต่ในเรื่องงานในวันนี้ถือว่าดีมีความมั่นคง นะครับมีอำนาจวาสนาที่เรื่องของงานมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะส่วนในเรื่องของการเงินวันนี้ดีมากมีโชคลาภเข้ามาที่ดีมีเงินมีทองสมหวัง ในทุกประการเลย นะครับ ต่อมาแล้วก็ต่อไปใช้ไรชมยงจริงนะน้องนางเชอเงย <laughs> เพลงอะไรไม่รู้นะ มัน <laughs> ไปของมันเองส่วนในเรื่องของราศีพิจิก ราศีพิจิกเนี่ยวันนี้ในเรื่องของงานนะคุณจะต้องมีความรับผิดชอบ ในเรื่องของงานมากขึ้นมีเกณฑ์การเดินทาง นะเป็นคนที่รักเงินเท่าชีวิต นะครับ ถ้าที่ไหนได้เงินเยอะทำ ทำหมดนะถ้าใครรวยกว่าเอาคนนั้น ในดวงชะตา ส่วนในเรื่องของงานวันนี้ก็ถือว่าเอาบอกไปแล้วนะงานการเงิน พฤหัสอยู่สหัชชะมีรายจ่ายเกี่ยวข้องกับสังคมหรือภาษีต่างๆนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี ธนู ราศีธนูเนี่ยจะเป็นคนที่รักตัวเอง รักตัวเอง แต่ถ้าสนใจจะรักใครก็แล้วแต่นั้นก็จะลุยจีบอย่างเต็มที่อย่างไม่ลดละด้วยเช่นกัน วันนี้นะครับความรักไม่ค่อยดีระวังในเรื่องของคดีความ นะบางคนก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของความรัก นะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยวันนี้ก็ถือว่าต้องขยันในการหาเงินหาทองถึงจะประสบผลความสำเร็จ นะครับ ในเรื่องของงานก็ถือว่ามั่นคงอยู่นะ ได้เงินจากงาน ต่อมาชาวลัคนาราศี <coughs> มังกร ชาวราศีมังกรเนี่ยเสากุมรัก นะถือว่ามั่นคงแต่ก็เป็นพินทุบาทในดวงชะตาเป็นไงบ้าง <coughs> อยากรู้จริงเลย มังกรวุ่นวายสับสนไหมสับสนในตัวเองไหม นะทีนี้อาจจะสับสนในตัวเองนะในดวงชะตาของคุณ วันนี้คุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยมากเป็นพิเศษมีหลาย ๆ เรื่อง นะครับ สุขภาพร่างกายคุณไม่ได้มีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรมากมายหรอกนะ แต่รับการสนับสนุนส่งเสริมดวงชะตาคุณดี เพราะคุณมีพฤหัสบดีกุมรัก อย่างที่บอกนะ ถ้าคุณเป็นคนดี ถ้าคุณไม่ใช่คนชั่วร้ายเลวทราม หรือสันดานไม่ดีนะครับ ดาวพฤหัสบดีก็จะส่งผลที่ดีในดวงชะตาของคุณ ด้วยบุญด้วยกุศลทำอะไรก็มักจะประสบผลความสำเร็จสมหวังในดวงชะตา นะครับ วันนี้ดาวพุธก็ถือว่าคุณได้เงินนะ คุณจะมีเงิน เงินจากไหนจากสัญญาเอกสาร เงินอะไรไม่รู้ของคุณ มาถือว่าเป็นผลดีนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี กุม ราศีกุมวันนี้ไม่ค่อยดี จ่ายแหลกเก็บทรัพย์ไม่อยู่ นะแต่งงานโดดเด่น สมัครงานได้งานประสบผลความสำเร็จสมหวัง นะครับ ในดวงชะตาของคุณให้ระวังปัญหาในเรื่องของญาติพี่น้อง นะต่อมาชาวลัคนาราศีมีน ชาวราศีมีนดวงคุณวันนี้เงินมา งานดี สมหวัง ทุกอย่างแหมดีมากเลยนะ เออไม่ได้มีปัญหารูปประสรรคใดๆนะครับ แต่ระวังเพื่อน นะเพื่อนไม่ดีเพื่อนร้าย เอาเปรียบไว้ใจไม่ได้เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด เพราะฉะนั้นหักเหลี่ยมโหดใช่ไหมหักเพื่อนมันก่อนไปเลย <laughs> หักกูดีนักนะหักเพื่อนก่อนเลย นะเออ โอเค อันนี้ครบแล้วทั้งสิบสองราศีนะครับ เดี๋ยวจะมาเสี่ยงไพ่ดูให้เพิ่มเติมนะว่า ดวงชะตาของคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ชุบ ใบที่หนึ่งนะ โอเค ฟับใบที่สอง อืม อ่า ฟับ ใบที่สาม นะให้เวลาสิบวินะครับเริ่ม เจ๊กโง่สาสีโง่ฉิกป่วยเข้าจับฉิกป่วยเข้าจับ นะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งวันนี้คุณได้อ๋อ หนึ่งดาบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะพบความจริงอะไรสักอย่างหนึ่ง ที่เข้ามาในดวงชะตาของคุณแต่คุณก็จะได้รับชัยชนะประสบผลความสำเร็จสมหวังที่ดีในดวงชะตาเอ๊ะ พูดถึงชนะใช่ไหมอ๋อ <laughs> สงสัยคุณคงสมัครอะไรนะ เว็บไซต์ชนะสำเร็จผ่านได้เงินนะเออได้เงินมาแล้วแบ่งอาจารย์บ้างนะ <laughs> ในเรื่องของการเงินก็อาจจะมีความยากลำบากอยู่บ้าง นะครับในดวงชะตาของคุณในเรื่องของความรักถ้าคุณรู้สึก จะชอบพอใครแล้วเนี่ยคุณก็จะลุยจีบอย่างเต็มที่เลยนะระวังของขึ้นด้วยนะโดยเฉพาะผู้ชายนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี เฮ้ยคนที่เลือกไพ่ใบที่สอง คุณได้สามถ้วยนะครับ ดวงของคุณในวันนี้ก็ถือว่าจะมีโอกาสที่ดีในเรื่องของการงานมีเกณฑ์การปรับความเข้าใจกันดีกับบริวาร นะครับจะได้รับมอบมอบหมายงานใหม่ๆเข้ามาด้วย ในเรื่องของการเงินก็จะมีรายได้พิเศษเข้ามานะครับในเรื่องของความรักก็จะพบเจอจากเพื่อนฝูงและสังคม นะในเรื่องของความรัก ต่อมาคนที่เลือกไพ่ใบที่สามวันนี้คุณได้ฟ้า เก้าดาบนะ ดวงชะตาของคุณในเรื่องของงานอ่างานเนี่ยก็จะจะมีปัญหาอุปสรรคคิดมากเรื่องงาน นะครับคนที่มีการเงินมีปัญหาเนี่ยบางครั้งคุณก็อาจจะกังวลเกินเหตุ นะก็รู้จักต้องรู้จักในการใช้จ่ายอย่างประหยัดนะครับส่วนในเรื่องของความรักของคุณเนี่ยก็ไม่ค่อยดี มีเกณฑ์การจะเลิกลาหย่าร้างการคิดมากในเรื่องของความรักนะครับ โอเคอันนี้คือคำทำนายพยากรณ์โดยภาพรวมในดวงชะตาทั้งสิบสองราศีนะ ถ้าท่านใดสนใจดูดวงชะตาของข้าพเจ้าก็ติดต่อมาได้ นะครับหรือถ้าใครมีปัญหาในเรื่องของความรัก นะมาติดต่อดวงในเรื่องของความรักได้เลย นะครับคุณก็เอาไปสวดดูนะรับรองว่ามีเข้ามาแน่ <laughs> แล้วคุณ แล้วคุณก็ไปเลือกเอาเองแล้วกันนะนะเออก็ต้องเลือกดีใช่ไหม นะโอเคนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ